ส่องอักขระเลขยันต์ประจำกาย พระราชวัชรธรรมโสภณ อักขระขลังแต่โบราณ ชมอักขระเลขยันต์สืบทอดแต่โบราณในพื้นถิ่นอีสาน ของพระราชวัชรธรรมโสภณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เข้มขลัง สมบารมีเกจิอาจารย์แห่งยุค พระราชวัชรธรรมโสภณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปท 6 ปัจจุบันเป็นประธานที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดพระธาตุหมื่นหิน วชิรโสภณญาณ ฝ่ายธรรมยุต เลขที่ 123 หมู่ที่ 5 บ้านทุ่งกระเดา ตำบลกุดป่าขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ก่อตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน วชิรโสภณญาณ ประธานสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ปจุด และเป็นเกจิอาจารย์รูปสำคัญ ที่มักจะได้รับนิมนต์พุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ในยุคปัจจุบันไม่ได้ขาด หลวงปู่มหาศิลา มีเดิมชื่อนายศิลา นามสกุลนินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2488 บิดาชื่อนายแก่น นามสกุลนินจันทร์ และมารดาชื่อนางน้อย นามสกุลนินจันทร์ ณ บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปีที่ท่านเกิด ครอบครัวอพยพหนีความแห้งแล้ง มาอยู่ที่บ้านซ่อง ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นปีพ.ศ. 2494 เมื่ออายุได้ 6 ปี ได้ย้ายภูมิลำเนามาอยู่อาศัย ณ บ้านเกิดของมารดา บ้านธาตุประทับ หรือบ้านยางกะธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด การบรรพชาเมื่อปีพุทธศักราช 2500 ขณะอายุ 12 ปี เป็นสามเณรในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ณ วัดธาตุประทับ บ้านธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด มีหลวงพ่อพิมพ์เป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทครั้งที่ 1 พ.ศ. 2509 อายุย่าง 21 ปี ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ณ พัทธสีมา วัดบูรพาภิราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีเจ้าคุณพระสิริวุฒิเมธี พุทธาสิริวุฒโธ อดีตเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายานามว่า สิริจันโท และได้ลาสิกขาครั้งที่ 1 เมื่อปี พ.ศ. 2521 อุปสมบทครั้งที่ 2 เมื่อปี พ.ศ. 2522 อายุ 34 ปี ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2522 เวลา 6:15 นาที ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ณ พัทธสีมา วัดมาลุวาคณาราม ตำบลทวัดบุรี อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระสมุหเป ปุญโญ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระน้อย ศีลวันโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระปลัดสมาน ธรรมรคิโต เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายานามว่า สุริยจิตโต แม้ไม่ได้ระบุว่าการเรียนวิชาอาคมของท่านนั้น ร่ำเรียนมาจากสายสำนักใด แต่หลักฐานในแง่ไสยเวทนั้น จารึกบันทึกผิวกาย นั่นคืออักขระยันต์ตัวเสี้ยน อักขระอาคมแต่โบราณ ที่ท่านสักทั้งแผ่นหลัง รวมทั้งต้นแขน อักขระยันต์ตัวเสี้ยน บนแผ่นหลังของท่าน พระราชวัชรธรรมโสภณ อักขระมหาเวทสุดเข้มขลัง ในแถบจังหวัดร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และจังหวัดใกล้เคียง นิยมใช้กันกว้างขวาง จากข้อมูลที่สืบค้นได้นั้น ระบุว่าตัวอักษรตัวเสี้ยน ต้นสายวิชาโบราณ มาจากผนังถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สายครูวิชาหมอธรรม พระเกจิแดนที่ราบสูงนั้นใช้กัน คู่ตัวธรรมล้านช้าง อักขระมหาวิเศษ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง